มุสลิมนั้นให้ปฏิบัติตามกฎกติกาที่ตั้งกันไว้ بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ความเมตตาปรานีความจำเริญนะครับ ฮิดายะห์ทางนำ ความสุข สุขภาพแข็งแรง ได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ร่วมอีหม่านร่วมศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เป็นวันดีที่เราจะได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวศาสนากันนะครับ <coughs> มีเรื่องราวที่เรารู้จักหรือว่ารู้กันดีนั่นก็คือคำว่ากฎต่างๆนะครับ กฎนู่นกฎนี่ กฎของโรงเรียน กฎของมัสยิด กฎของบ้านเหล่านี้เป็นต้นนะครับ บางโรงเรียนนะครับ พี่น้องที่รัก <coughs> ก็อาจจะมีการตั้งกฎว่า นักเรียนนี่จะต้องทำการละหมาดดูฮา นักเรียนนี่จะต้องทำการละหมาดตะฮัจญุดนะ ก็มีการปลุกกันขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้ให้ได้ละหมาดตะฮัจญุดกัน ละหมาดดูฮากัน มีอ่านอายะห์กุรอานกัน มีอะไรแล้วแต่นะครับ บางคนเนี่ย บางคนก็อาจจะมาบอกว่า คุณไปตั้งกฎได้ไง หมายถึงว่าไปบังคับได้ไงให้ละหมาดดูฮานะครับ แล้วก็ละหมาดตะฮัจญุดเหล่านี้คุณไปบังคับได้ไง ทั้งๆที่มันเป็นของสุนนะตนะครับ พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ บางครั้งมันเป็นอะไรที่เข้าใจผิดนะครับ การตั้งกฎเนี่ยมันเป็นกฎของโรงเรียน กฎของสถาบันเพื่อให้ปฏิบัติสิ่งนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะว่าสิ่งนี้เป็นของที่เป็นฟัรดู เช่น มีกฎให้ละหมาดดูฮานะครับ คือเรียกกฎส่งเสริมให้ละหมาดดูฮานะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าละหมาดดูฮาเป็นของวาญิบ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะครับ เรื่องราวอื่นๆมากมายที่ไม่ใช่เรื่องของพวกเนี้ย ของเรื่องของอิบาดะห์เนี่ย เรากำหนดกันมากมายนะครับ กฎเกณฑ์ กฎกติกามารยาทนะครับ กฎที่จะเข้าโรงงาน คุณจะเข้าโรงงานคุณก็ต้องรูดบัตรก่อนนะครับ ต้องเสียบบัตรก่อน อันนี้เป็นกฎที่ทุกคนจะต้องทำ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ศาสนาเขาวางกรอบเอาไว้ให้แล้วนะครับ ว่ามีการอนุญาตให้ทำได้ ในท่อนหนึ่งของในหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า الصلح جائز بين المسلمين การมีข้อตกลงยอมความกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อนุญาตนะครับ ระหว่างมุสลิม นี่ตัวหะดีษท่อนแรกครับ إلا صلحا حرم حلالا ยกเว้นการยอมความกันในสิ่งที่ทำของที่ฮาลาลเป็นของฮารามอะไรแบบนี้ أو أحل حراما หรือทำของฮารามเป็นของฮาลาลไม่ได้ อีกท่อนสุดท้ายนะครับ والمسلمون على شروطهم มุสลิมนั้นนะครับ ให้ปฏิบัติตามกฎกติกาที่ตั้งกันไว้ إلا شرطا ยกเว้นนะครับกฎที่حرم حلالا ไปห้ามของที่ฮาลาลเช่น ตั้งกฎว่าห้ามกินข้าวตลอดไปอะไรเงี้ยไม่ได้ أو أحل حراما หรือว่าحرم حلالا ไปห้ามของฮาลาล ดูให้ดีนะครับของฮาลาล เอาأحل حراما หรืออนุญาตของที่ฮารามตั้งกฎว่าพวกเราดื่มเบียร์กันได้ อย่างนี้ไม่ได้นะครับเราจะบอกว่าโรงเรียน หรือว่าสำนักงานนี้ตั้งกฎว่าทุกคนต้องดื่มเบียร์วันละกระป๋อง อย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องห้าม แต่ส่วนใดที่มันเป็นกฎกติกาออกมาไม่ขัดต่อหลักศาสนาเอาง่ายๆนะครับไม่ได้ขัดต่อหลักศาสนาคือทำได้หมดนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องทำตามกฎกติกาเช่น ง่ายๆเลยจะเข้าทำงาน เขาก็ต้องเซ็นชื่อเข้า หรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ รูดบัตรเข้านะครับ หรือมีการ ปั๊มลายมือเข้านะครับอย่างนี้เป็นต้น อันเนี้ยนะเป็นกฎซึ่งที่ไม่ได้ไปทำอะไรให้ผิดไปเลยอันนี้ก็เป็นกฎที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติ ดังหะดีษที่บอกอัลมุสลิมูนอะลาชรูติมุสลิมก็ต้องปฏิบัติตามกฎ กฎโรงเรียนมีกฎว่าให้ทำการละหมาดดุฮาให้ทำการละหมาดตะฮัจญุด อันนี้เป็นการส่งเสริมทำให้ดีนะครับอันนี้ก็สามารถตั้งได้แต่ไม่ได้หมายความว่ากฎนั้นเนี่ย เป็นการบอกว่าละหมาดตะฮัจญุดเป็นของวาญิบไม่ใช่นะครับในเนื้อของฮุกกลมนั้นไม่ได้วาญิบ นะครับแต่ระเบียบกฎมันเป็นอย่างนั้นก็มีการส่งเสริมให้นะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยนะถ้าคุณไม่ได้ละหมาดตะฮัจญุดคุณจะบาปใหญ่อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันผิดกฎ คุณอาจจะถูกลงโทษโดยการวิ่ง ถูกลงโทษโดยการทำความสะอาดห้องน้ำถูกลงโทษโดยการ กวาดมัสยิด อะไรเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของกฎนะครับแต่ไม่ได้เรื่องไปว่าของ ไปว่าฮารามอะไรไม่ใช่นะครับคุณไม่ได้ละหมาดดูฮาคุณไม่ได้ละหมาดตะฮัจญุดไม่บาปครับไม่บาปแต่กฎเขาตั้งไว้คุณต้องมาล้างห้องน้ำคุณอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจประเด็นด้วยบางครั้งคนเราไม่เข้าใจนะครับโดยเฉพาะยิ่งโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องมี กฎระเบียบเอาไว้เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ ผ่านการฝึกนะครับเช่นละหมาดตะฮัจญุดละหมาดดุฮาถือศีลอดสุนัตวันละ3เดือนละ3วันอะไรเหล่านี้เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับต้องเข้าใจ เช่นโรงเรียนตั้งกฎไว้ว่าห้ามนักเรียนเอา โทรศัพท์มือถือมาที่โรงเรียนก็ไม่ได้หมายความว่า ฮารอมนะเป็นเรื่องฮารอมแต่ว่าเป็นเรื่องกฎไม่ได้นะกฎกติกาก็ห้าม คุณเอามาไม่ได้นะมันผิดกฎพอผิดกฎเขาก็จะมีลงโทษเรื่องนึงอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ต้องเข้าประเด็นนะครับต้องเข้าใจประเด็นคำสุดท้ายนี้นะก็ขอให้พี่น้องได้เข้าใจว่า ในหะดีษนี้เขาสั่งสอนไว้ประการที่หนึ่งก็คือการซุโลการยอมความกันเนี่ยเป็นที่อนุญาตนะยอมกันในสิ่งที่มันฮาลาลแต่ห้ามที่จะไปยอมความกัน ในสิ่งที่ฮารามนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แล้วเรื่องกฎกติกามารยาทต่างๆที่โรงเรียนตั้งองค์กรใดตั้ง อนุญาตตราบใดที่มันไม่ไปทำ ของที่ ผิดต่อหลักศาสนาว่ากันง่ายๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็นำเสนอความรู้เล็กๆน้อยๆไว้ให้กับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์